องเรียนแต่เป็นศูนย์การเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดก็ดี ชาวต่างชาติก็ดีผู้ที่สนใจที่จะเรียน ในการปลูกผักของเรายินดีครับทำการทำฮอร์โมนการเลี้ยงไส้เดือนมีหมดครบวงจรเพราะฉะนั้นก็ขอโอกาสเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับมาเรียนรู้แล้วนำสิ่งที่เรียนรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วสามารถที่จะช่วยลดภาระเศรษฐกิจของเราได้ปลูกผักเนี่ยแค่หนึ่งตะกร้าสามารถลด ค่าใช้จ่ายของท่านได้อย่างมหาศาลครับ ครับ ใช่ครับก็เป็นการลดภาวะ ในครัวเรือนของเราปลูกผักกาดสัก หนึ่ง กระถางปลูกคะน้าหนึ่งกระถางปลูก ขึ้นช่ายโหระพาเนี่ยปลูกได้หมดนะครับแล้วเอาวางเป็นไม้ดอกไม้ประดับสามารถตกแต่งได้ใน บ้านเรือนของท่านครับ ปลูกได้ครับเป็นบนดาดฟ้าระเบียงปลูกได้ทั้งหมดจะเห็นที่เราปลูกไม่ว่าจะเป็นพริกกลับหัวปลูกได้ที่นะครับขอเชิญนะครับลองมาสนใจในเรื่องการปลูกผักแล้วจะทำให้ชีวิตที่ดีขึ้นครับ